สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ
สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะพัสดุนะครับที่ FC ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆ กันนะครับว่า FC ส่งของอะไรกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาส่งเหรียญหยวนซื่อไข่มานะครับ วันก่อนเขาเคยส่งมาแล้วสองเหรียญนะครับ วันนี้ส่งมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นหยวนซื่อไข่ก็คือเป็นเหรียญจีนนะครับ นี่นะฮะ รุ่นนี้เนี่ย ให้ดูชัดๆ นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีเท่าไหร่เราก็รับนะครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ แล้วก็ส่งเหรียญบาทครุฑจำนวน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไม่ผ่านใช้อยู่สี่เหรียญนะครับ ถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ยเหรียญละ 100 บาทนะครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าสภาพผ่านใช้เนี่ยเหรียญละ 20 บาทเองนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาตกแล้วนะครับ ไม่ผ่านใช้งานนะครับ วิ้งวิ้งเลยนะครับ อันนี้เหรียญผ่านใช้นะฮะ 20 บาท เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะ ราคาตกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยซื้อได้เหรียญละ 25 ถึง 30 บาทนะครับ สำหรับเหรียญบาทครุฑถ้าสภาพผ่านใช้ แต่ถ้าไม่ผ่านใช้อย่างนี้ ดูยังไงฮะ ไม่ผ่านใช้ดูนะครับ วิ้งวิ้งเลยนะฮะ ยังไม่ผ่านใช้งาน แบบนี้เหรียญละ 100 บาทนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ ถ้าเหรียญบาทครุฑนี่ไม่เป็นไร ราคาไม่ได้แพงมาก แต่ว่าถ้าเป็นตัวแพงแบบนี้ ห้ามขัด ห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกันสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย ระวังเนี่ย มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เขาเยอะฮะ เขาหลอกตีราคาไปแพงๆ เพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองอะไรของเขาเมื่อกี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ 1 ดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อ หรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับ ของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญedward นะครับ edward เนี่ยจะมี 2 รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับ ของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตางค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตางค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตางค์ เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตางค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7 นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพตนะครับ ต่อไปมาดูของร.5 นะครับ ร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีร.ศ. และมีร.ศ. มีร.ศ. เราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5 นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4 ร.4 จะคล้ายๆกับร.5 เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท พสล. ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ 100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ย ให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ